อาจารย์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้พบเห็นอัจฉริยะมามากมายแต่นักเรียนใหม่อย่างเซียวเซียวและหวังตงผู้ซึ่งยึดติดกับชัยชนะและเชื่อมั่นในความเชื่อของพวกเขาพวกเขาพบเจอได้ยากมากผู้อำนวยการแผนกวิญญาณยุทธตู้เว่ยหลุนเดินไปหาโจอี้ที่ตกตะลึงอาจารย์โจยินดีด้วยกับการสอนนักเรียนที่ยอดเยี่ยมสองคนนี้ไปรายงานกับผู้บริหารระดับสูงเถอะข้าเชื่อว่าพวกเขาทั้งคู่มีคุณสมบัติที่จะเป็นศิษย์หลักของลานด้านนอกเมื่อโจอี้ตอบสนองนางรีบตอบว่าผู้อำนวยการตู้ยังมีฮั่วหวีเฮ่าอีกเขาเป็นแกนหลักของทีมอีกทั้งยังเป็นหัวหน้าทีมของพวกเขาอีกด้วยตู้เว่ยหลุนตกตะลึงแต่เขาก็ส่ายหัวเขามีวงแหวนวิญญาณเพียงวงเดียวเขาอ่อนแอเกินไปนอกจากนี้เขาเป็นหนึ่งในวิญญาจารย์ประเภทจิตวิญญาณที่ไม่ค่อยได้พบเห็นนักเจ้าไม่รู้หรือว่าสัตว์วิญญาณประเภทจิตวิญญาณมีน้อยเพียงใดจากนั้นเขาก็เดินลงจากเวทีสูงในฐานะผู้อำนวยการแผนกวิญญาณยุทธตู้เว่ยหลุนไม่เพียงแต่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่เขายังคิดคำนวณอีกด้วยเขาเห็นบทบาทที่ฮั่วหวีเฮาแสดงในระหว่างการแข่งขันเขาเป็นคนที่กระตุ้นวิญญาณยุทธที่เกือบจะบ้าคลั่งของหวังตงและเซียวเซียวแต่เขามีความรับผิดชอบที่สำคัญในฐานะกรรมการเขาจะไม่เลือกศิษย์หลักเพียงเพราะบุคลิกและทักษะการเป็นผู้นำของเขาหลังจากฟังคำพูดของตู้เหวยหลุนร่างกายของโจอี้ก็สั่นสะท้านถูกต้องนางมักจะมองข้ามปัญหาง่ายๆนี้ไปแม้ว่าวงแหวนวิญญาณวงแรกของฮั่วหวีเฮาจะมีทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งติดอยู่แต่เขาก็ยังคงเป็นวิญญาจารย์ประเภทจิตวิญญาณสัตว์วิญญาณประเภทจิตวิญญาณนั้นหายากมากและสัตว์ที่แข็งแกร่งนั้นหายากยิ่งกว่าภายใต้สถานการณ์เหล่านี้โอกาสที่ฮั่วหวีเฮาจะกลายเป็นวิญญาจารย์นั้นน้อยกว่าปกติมากไม่เป็นไรหากแผนกวิญญาณยุทธไม่ต้องการเขาแผนกอาวุธวิญญาณของเราจะรับเขาไว้เองแสงจ้าส่องผ่านดวงตาของฟานอี้ขณะที่เขาตบไหล่ของโจอี้เป็นการยากที่จะหาสัตว์วิญญาณประเภทจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งแต่ก็ยังสามารถหาสัตว์ธรรมดาได้ตราบใดที่เขามีพลังวิญญาณเพียงพอเขาก็ยังสามารถที่จะเป็นนักเรียนดีเด่นของแผนกอาวุธวิญญาณได้ถึงแม้ว่าเขาจะมีวงแหวนวิญญาณหนึ่งวงเท่านั้นข้าต้องการศิษย์หลักคนนี้ต่อหน้าฟานอี้โจอี้ดูเหมือนจะไม่มีความเยือกเย็นตามปกติของนางเลยไม่มันยังไม่ถึงเวลาเจ้าต้องให้เวลาเขาสามปี หวีเฮาเป็นนักเรียนที่ได้รับเชิญพิเศษ ซึ่งได้รับการแนะนำจากสำนักถัง เขาเป็นเพียงวิญญาจารย์ล่อนเล่ที่เติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ยากจน นั่นเป็นเหตุผลที่เขามีเพียงวงแหวนวิญญาณสิบปีเท่านั้น เขาเป็นนักเรียนที่เอาใจใส่มากที่สุดในชั้นเรียนเสมอมา และถึงแม้ว่าเขาจะเริ่มเรียนค่อนข้างช้า แต่เขาก็เป็นนักเรียนที่ขยันและจริงใจที่สุดเท่าที่ข้าเคยเจอมา รากฐานของเขาอ่อนแอเกินไป ข้าจึงต้องอยู่เคียงข้างเขาและสอนเขาต่อไป สามปีจะเพียงพอสำหรับเขาที่จะได้รับความรู้พื้นฐานว่าสิ่งต่างๆเป็นอย่างไร และด้วยระดับความขยันในปัจจุบันของเขา เขาควรได้รับวงแหวนวิญญาณสามวงอย่างน้อยที่สุด เมื่อถึงจุดนั้น เมื่อเขาได้รับวงแหวนวิญญาณที่สามแล้ว เขาจะมีโอกาสที่สดใสกว่าเดิม ในเวลานั้น เขาสามารถเป็นศิษย์หลักของแผนกอาวุธวิญญาณของเจ้าได้ ฟานอี้ยิ้ม ข้ารู้ว่าเจ้าชอบเด็กคนนี้มาก เนื่องจากเจ้าวางแผนไว้สำหรับเขาแล้ว ข้าตามใจเจ้า เมื่อการประเมินนักเรียนใหม่สิ้นสุดลง ให้พาเขามาหาข้า แล้วข้าจะให้เขาเข้าร่วมในแผนกอาวุธวิญญาณ นอกเวลาเรียนปกติของเขา ข้าจะดูว่าเขามีความสามารถด้านนั้นหรือไม่ ได้ โจอี้พยักหน้า ข้าจะไปดูเซียวเซียว และหวังตง ฟานอี้ เชื่อข้าเถอะ แผนกวิญญาณยุทธจะต้องเสียใจอย่างแน่นอน ที่ไม่ได้รับฮั่วหวี่เฮาเป็นศิษย์หลัก ฟานอี้ตอบว่า งั้นมารอดูกัน หวังตงอยู่ในสภาพที่ดีกว่าเซียวเซียวเล็กน้อย เนื่องจากเขาใช้พลังทั้งหมดของเขาจนหมด ที่สำคัญไปกว่านั้น เขามีการร่วมมือจากการประสานของฮั่วหวี่เฮา เมื่อฮั่วหวี่เฮากอดเขา แน่นอนว่าพลังวิญญาณของเขาก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของหวังตง ทำให้เขาสามารถกู้คืนพลังวิญญาณได้อย่างรวดเร็ว หลังจากใช้พลังเฮ้าตงของพวกเขาแล้ว หวังตงก็สามารถตื่นจากสภาวะหมดสติได้ภายในเวลาไม่ถึงสิบวินาที แต่สภาพของเซียวเซียวนั้นแย่กว่าหวังตงมาก นางต้องการพลังวิญญาณเพื่อกระตุ้นหม้อสั่นสะเทือน เช่นเดียวกับการควบคุมที่แข็งแกร่งมาก เพื่อคงสภาพไว้ ภายใต้สถานการณ์ปกติ เซียวเซียวจะใช้สมบัติแห่งแผ่นดินของนาง เพื่อโจมตีเพียงครั้งเดียว ส่งคู่ต่อสู้ของนางลอยไป พร้อมกับใช้ผลกระทบหยุดการเคลื่อนไหว ความแรงของการโจมตีครั้งเดียวนี้ มากเกินกว่าการใช้ทักษะวิญญาณทั้งสองของนางทีละครั้ง แต่นางไม่ได้ทำเช่นนี้กับเสี่ยหวานเย่ แต่นางใช้มันเพื่อดักจับเขา นางทำเพื่อซื้อเวลาให้หวังตงได้มากขึ้น การป้องกันของเสี่ยหวานเย่นั้นแข็งแกร่งเกินไป และเซียวเซียวก็กลัวว่าเขาจะพุ่งตรงกลับไปหาพวกเขา หากเขาถูกเบี่ยงตัวไป นอกจากนี้มีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากความเร็วของร่างกายของเขาเด้งกลับด้วยเหตุนี้เซียวเซียวจึงไม่เพียงแต่ใช้พลังวิญญาณเกินขีดจำกัดของนางเพียงเท่านั้นนางยังดึงพลังจิตของนางออกไปเช่นกันทันทีที่การแข่งขันจบลงนางก็หมดสติไปในทันทีโชคดีที่พวกเขาอยู่ในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ซึ่งไม่เคยขาดแคลนยารักษาหลังจากกินยาไม่กี่เม็ดเซียวเซียวก็หลับสนิทแต่อาจารย์ที่ดูแลนางบอกว่านางต้องพักผ่อนให้เต็มที่อย่างน้อยหนึ่งวันนอกจากนี้นางไม่สามารถถูกรบกวนในทางใดทางหนึ่งได้เพื่อที่ยาที่ใช้กับนางจะไม่ทิ้งผลที่ตามมากล่าวอีกในหนึ่งเซียวเซียวจะไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันสองนัดต่อจากนี้ได้และนั่นควรรักษาไว้ซึ่งความระมัดระวังโจอี้พาเซียวเซียวกลับไปที่ห้องของนางเป็นการส่วนตัวเพื่อให้นางพักผ่อนในขณะที่ฮั่วหวี่เฮาอุ้มหวังตงที่อ่อนแอกลับไปที่หอพักของพวกเขาหวังตงเราควรจะยอมแพ้ในนัดต่อไปไหมขณะที่เขามองไปที่ใบหน้าซีดเซียวของหวังตงฮั่วหวี่เฮาก็ถอนหายใจเบาๆไม่มีทางหวังตงรู้ว่าฮั่วหวี่เฮากังวลเกี่ยวกับสภาพร่างกายของเขาแต่ความตั้งใจในการต่อสู้ของเขายังคงแข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนเขาไม่เคยจริงจังกับเรื่องไหนเท่านี้มาก่อนหวี่เฮาข้ารู้ว่าเจ้าเป็นห่วงข้าแต่เราต้องสู้ต่อไปกับการแข่งขันนี้ถ้าเรายอมแพ้แบบนี้เราจะพบหน้าเซียวๆได้อย่างไรนางอาจจะหมดสติไปแล้วแต่ยังมีเราสองคนเรามีพลังเฮ้าตรงของเราไม่ใช่หรือไงเราสามารถฝืนตัวได้อย่างแน่นอนก่อนนัดแข่งช่วงบ่ายเราต้องต่อสู้เพื่อเซียวๆและรอให้นางกลับมาเมื่อเขามองไปที่ดวงตาที่แน่วแน่ของหวังตงหัวใจของฮั่วหวี่เฮาก็สั่นไหวอย่างสมบูรณ์ความรู้สึกที่แท้จริงได้เบ่งบานระหว่างพวกเขาอันเป็นผลมาจากความยากลำบากของพวกเขาการแข่งขันที่เกิดขึ้นเมื่อวานและวันนี้ได้ลดช่องว่างระหว่างเขาหวังตงและเซียวเซียวอย่างรวดเร็วความรู้สึกระหว่างพวกเขาสามคนไม่ใช่ความรู้สึกของเพื่อนร่วมโรงเรียนอีกต่อไปแต่เป็นความรู้สึกของสหายร่วมรบที่เต็มใจที่จะอยู่และตายไปด้วยกันแม้ว่านี่ไม่ใช่สนามรบที่แท้จริงแต่พวกเขาก็ถือว่าการแข่งขันเป็นสิ่งหนึ่งแล้วเจ้ารออะไรอยู่เร็วเข้าขณะที่เขาพูดหวังตงได้ยกมือขึ้นฮั่วหวี่เฮาหายใจเข้าลึกๆแล้ววางฝ่ามือลงบนฝ่ามือของหวังตงเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ในเสียงของเขามาต่อสู้เพื่อเซียวๆกันเถอะเกาะเทพสมุทรริมทะเลสาบเสียนเหลาท่านคิดเห็นอย่างไรหวังเหยียนยืนข้างเสียนเหลาและถามด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งเสียนเหลาทำขาไก่เสร็จแล้วและตอนนี้ก็มีปีกไก่อยู่รอบตัวเขาดูเหมือนเขาไม่มีวันอิ่มเลยเด็กสองคนนั่นไม่เลวเลยสำหรับผู้ชายคนนั้นที่มีวิญญาณยุทธกายที่เจ้ากำลังพูดถึงเขาขาดบางอย่างไปเล็กน้อยเขาน่าจะมีทักษะที่คล้ายกับทักษะประเภทจิตสืบค้นแต่โชคไม่ดีที่วงแหวนวิญญาณวงแรกของเขามีอายุเพียงสิบปี นี่เป็นข้อบกพร่องที่ไม่สามารถชดเชยได้ขณะที่เขาพูดเสียนเหลากลืนเหล้าหนึ่งอึกหวังเหยียนตอบว่าแต่เสียนเหลาเขายังคงมีวิญญาณยุทธกายเสียนเหลาส่ายหัวเจ้าน่าจะรู้ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดของวิญญาณยุทธกายคืออะไรมันคือศักยภาพที่มันมีอยู่เช่นเดียวกับความหลากหลายที่วิญญาณยุทธสามารถรับได้ระหว่างการต่อสู้จากการแข่งขันวันนี้ชัดเจนมากแม้จะอยู่ภายใต้แรงกดดันเช่นนั้นวิญญาณยุทธของเขาก็ไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใดๆกล่าวอีกในหนึ่งเขาไม่มีสิ่งสำคัญของวิญญาณยุทธกายเขาอายุมากเกินไปและไม่มีพลังวิญญาณเพียงพอในเวลาเดียวกันวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขามีอายุเพียงสิบปีเท่านั้นแม้ว่าเขาจะมีศักยภาพที่ดีเขาก็ไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการเจ้าเข้าใจไหมหวังเหยียนยังคงไม่ยอมแพ้เสียนเหลาข้าเพิ่งรู้เมื่อวานนี้ว่าฮั่วหวี่เฮ่าและหวังตงได้ประสานวิญญาณยุทธของพวกเขาและสามารถปลดปล่อยทักษะประสานได้แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าทักษะประสานของพวกเขาคืออะไรแต่นั่นยังไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ความสามารถของเขาอีกหรือเสียนเหลาคัดค้านทักษะประสานไม่ใช่ทุกอย่างเอาละข้าตัดสินใจแล้วเลือกเด็กสองคนนั้นได้สำหรับฮั่วหวี่เฮ่าปล่อยเขาไปด้วยเหตุนี้เขาจึงยืนขึ้นและเดินออกไปอย่างไม่มั่นคงนักมือข้างหนึ่งถือปีกไก่และอีกมือหนึ่งมีน้ำเต้าขวดใหญ่การเดินที่ไม่มั่นคงของเขาทำให้ดูเหมือนเขาจะล้มลงได้ทุกเมื่อขณะที่เขาจ้องมองไปที่แผ่นหลังของเสียนเหลาหวังเหยียนอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเขารู้ปัญหาของฮั่วหวี่เฮ่าอย่างแน่นอนแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาให้ความรู้สึกที่ไม่ธรรมดาหวังตงและเซียวเซียวมีความโดดเด่นมากกว่าเขามากแต่เขาก็ยังสามารถพาพวกเขาเข้าสู่การแข่งขันได้และกลายเป็นแกนหลักของทีมทำไมถึงเป็นเช่นนี้ได้การตัดสินใจของข้าผิดจริงหรือไม่ข้าจะไม่ยอมแพ้ไม่ว่ายังไงข้าจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่ออบรมฮั่วหวี่เฮ่ามันจะไม่สายเกินไปที่จะพบกับเสียนเหลาหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จบางอย่างแล้วการประเมินนักเรียนใหม่ได้เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วและแปดอันดับแรกได้รับการตัดสินจากการแข่งขันช่วงเช้าแล้วเช่นกันโดยไม่ต้องสงสัยแปดทีมนี้เป็นทีมที่โดดเด่นที่สุดในหมู่นักเรียนใหม่อย่างแน่นอนแต่สองทีมที่นำโดยนักเรียนระดับอัคราจารย์วิญญาณได้ถูกกำจัดไปแล้วจริงๆทำให้ทุกคนประหลาดใจที่สำคัญกว่านั้นพวกเขาถูกกำจัดโดยทีมเดียวกันจริงๆเหลือเพียงแปดทีมในรอบคัดเลือกช่วงเวลาที่ฮั่วหวี่เฮ่าและหวังตงมาถึงพื้นที่การประเมินพวกเขาก็ดึงดูดความสนใจ จากอีกเจ็ดทีมในทันที เห็นได้ชัดว่าไม่มีทีมใดเต็มใจที่จะต่อสู้กับพวกเขาสองคนก่อนรอบรองชนะเลิศ แม้ว่าทีมจะเหลืออยู่เพียงสองคนก็ตาม พลังเฮ้าตงของพวกเขาช่างน่าทึ่งจริงๆ ภายใต้ความช่วยเหลือของฮั่วหวี่เฮ่า หวังตงได้ฟื้นพลังวิญญาณทั้งหมดของเขาแล้ว หลังจากฝึกฝนเพียงสองชั่วยาม นอกจากนี้การใช้พลังทั้งหมดของเขาในระหว่างการแข่งขันตอนเช้า รวมกับการฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งที่เขาเพิ่งทำไป ทำให้พลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้นเป็นระดับที่ ยี่สิบห้า ในขณะที่จับฉลากฮั่วหวี่เฮ่ากระซิบกับหวังตง จริงสิ ทักษะที่เจ้าใช้เมื่อสิ้นสุดการแข่งขันตอนเช้า คืออะไร หวังตงตอบว่ามันเป็นทักษะประสานที่ข้าสร้างขึ้น จากการรวมปีกกิโยติน และแสงเทพธิดาผีเสื้อของข้า เป็นการเคลื่อนไหวที่แข็งแกร่งที่สุดที่ข้ามี ถ้าจำไม่ผิด เสี่ยหวานเย่ มีวิญญาณยุทธสัตว์ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ซึ่งเรียกว่าคชสารยาง วิญญาณยุทธนั้นมีการป้องกันที่แข็งแกร่งมาก ทักษะวิญญาณแรกของเขาคงเป็นคชสารจำแรง ในขณะที่ทักษะการยืดแขนนั้นคงจะเป็นงวงคชสาร ทักษะสุดท้ายที่มีผลการควบคุมที่ทรงพลัง คงเป็นคชสารพิโรธ หากเจ้าต้องการทำลายการป้องกันที่เหมือนลูกยางของเขา การโจมตีปกติจะไม่ได้ผลอย่างแน่นอน มีเพียงสองวิธีที่ข้ารู้ การโจมตีด้วยท่าระดับสูงสุด เช่นทักษะประเภทไฟที่ร้อนแรง หรือทักษะประเภทน้ำแข็งที่เย็นจัด หรือทักษะที่เฉียบคมมาก ข้าใช้แสงเทพธิดาผีเสื้อ เพื่อเปิดใช้งานปีกกิโยติน เพื่อที่ข้าจะได้ใช้ความคมของมันเจาะทะลุการป้องกันของเขา ในขณะที่ผู้ชายคนนั้นติดกับของเซียวเซียว ข้ามีเวลาเพียงพอที่จะรวบรวมพลัง ซึ่งมากพอที่จะใช้มันได้ ข้ามั่นใจว่าการโจมตีเพียงครั้งเดียวของข้าสามารถทำลายวิญญาณยุทธของเขาได้ หลังจากฟังคำอธิบายของหวังตงแล้ว ฮั่วหวี่เฮ่าก็อดไม่ได้ที่จะสรรเสริญเขาในใจ แม้ว่าเขาจะศึกษาแง่มุมต่างๆของความรู้เกี่ยวกับวิญญาจารย์ในช่วงสามเดือนนี้ แต่ก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเขากับหวังตง สิ่งนี้ทำให้ความเชื่อมั่นของฮั่วหวี่เฮ่าแข็งแกร่งขึ้นในการฝึกฝนอย่างขยันขันแข็ง ทีมฮั่วหวี่เฮ่ามาข้างหน้าและจับฉลากของเจ้า เสียงของผู้อำนวยการตู้เวยหลุนทำให้ฮั่วหวี่เฮ่ารู้สึกตัว จากนั้นเขาก็รีบเดินไปข้างหน้า ชักไม้หนึ่งจากกระบอกจับฉลากที่ตู้เวยหลุนถืออยู่ ตู้เวยหลุนมองดูฮั่วหวี่เฮ่าอย่างละเอียดและคิดกับตัวเองว่าเด็กคนนี้มีจุดเด่นของตัวเองอย่างแท้จริง และวิญญาณยุทธประเภทจิตวิญญาณของเขานั้นหายากมาก โชคไม่ดีที่เขายังไม่ถึงระดับที่ ยี่สิบ และโอกาสที่เขาจะได้รับวงแหวนวิญญาณที่แข็งแกร่งในอนาคตก็น้อยเกินไป ถ้าเขาสามารถผ่านการประเมินของโรงเรียนได้ทั้งหมด และยังคงเป็นนักเรียนอยู่ เราจะสามารถทราบได้ว่าเขามีคุณสมบัติที่จะเป็นศิษย์หลักของแผนกวิญญาณยุทธหรือไม่ เมื่อถึงปีที่สี่หรือปีที่ห้าหมายเลขสามหลังจากฮั่วหวี่เฮาจับฉลากแล้วตู้เวยหลุนก็ประกาศหมายเลขของเขาด้วยเสียงที่ดังทีมใดทีมหนึ่งที่จับฉลากได้แล้วจู่ๆก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปพวกเขากำลังจะได้ไปต่อสู้กับฮั่วหวี่เฮาและหวังตงฮั่วหวี่เฮาเดินกลับไปที่หวังตงมีโอกาสหนึ่งในเจ็ดที่เราจะต่อสู้กับทีมสุดท้ายที่มีอัคราจารย์วิญญาณอยู่ในนั้นถ้าทีมนั้นเป็นคู่ต่อสู้คนต่อไปของเราข้าคิดว่าเราควรอธิษฐานต่อเทพเจ้าหวังตงมีใบหน้าที่พูดไม่ออกเราควรสวดอ้อนวอนต่อเทพองค์ใดฮั่วหวี่เฮาหัวเราะเบาๆเทพสมุทรอย่างแน่นอนบรรพบุรุษผู้นั้นเป็นสัญลักษณ์ที่แท้จริงของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่ใช่หรือหวังตงวางมือขวาบนไหล่ของฮั่วหวี่เฮานี่นั่นไม่ตลกเลยนะเมื่อตอนมีโอกาสเป็นอันดับสามในสามสิบสองทีมในตอนเริ่มต้นโอกาสที่เราจะต่อสู้กับทีมที่มีอัคราจารย์วิญญาณนั้นไม่ถึงร้อยละสิบเลยนะแต่เราก็ยังได้มันมาเมื่อตอนที่ได้อันดับสองในสิบหกทีมมันยังไม่ถึงร้อยละแปดแต่เราก็ยังได้มันมาตอนนี้มันเป็นโอกาสหนึ่งในเจ็ดแล้วโอกาสที่เราจะต่อสู้กับทีมสุดท้ายที่มีอัคราจารย์วิญญาณนั้นยิ่งใหญ่กว่าความได้เปรียบครั้งก่อนของเราอีกเจ้าคิดว่าความได้เปรียบของเราตอนนี้เป็นอย่างไรกันหลังจากได้ยินการวิเคราะห์ของเขาฮั่วหวี่เฮาก็ยิ้มอย่างขมขื่นทันทีเราคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอกมั้งแม้ว่าแนวคิดเรื่องโชคจะมีอยู่จริงแต่ก็ไม่มีใครโชคดีหรือโชคร้ายตลอดเวลาความจริงได้พิสูจน์แล้วคราวนี้ไม่มีอัคราจารย์วิญญาณในทีมที่พวกเขาจับฉลากได้หลังจากเข้าสู่พื้นที่การประเมินทั้งสองทีมยืนหันหน้าเข้าหากันและแนะนำตัวเองคราวนี้คู่ต่อสู้ของพวกเขามาจากชั้นเรียนที่เก้าและทั้งสามคนคือมหาวิญญาจารย์พูดได้เลยว่าพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากแต่มีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างทีมของพวกเขาและเป็นทีมที่ทีมของฮั่วหวี่เฮาพ่ายแพ้ในสองนัดก่อนหน้านี้สองคนเป็นสายโจมตีว่องไวและอีกคนเป็นสายโจมตีเป็นการรวมกันแบบนี้อีกแล้วน่าเบื่อจริงๆเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดีหวังตงกระซิบข้างหูของฮั่วหวี่เฮาแสงว่าผ่านดวงตาของฮั่วหวี่เฮาลองใช้พลังที่ไร้รูปแบบของเราผ่านพวกเขาไปได้เลยระดับการทำงานร่วมกันระหว่างทั้งสองเพิ่มขึ้นมากแลกเปลี่ยนกันอย่างสนุกสนานการแข่งขันก็เริ่มขึ้นขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ